กราบเรียนท่าน ประธานรัฐสภากับผมนายธนกร ไชยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขต3ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ต่อข้อคิดความเห็น ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้เสนอต่อรัฐสภาแห่งนี้ กับผมเองให้ความสนใจและก็ได้ศึกษา รายละเอียดของ110มาตรา ก่อนอื่นผมเองต้องขอ กราบขอบคุณท่านประธาน ซึ่งได้นำเรื่องนี้ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วน เข้านำเสนอต่อรัฐสภา ท่านประธานครับ กฎหมายฉบับนี้ถือว่าเป็นกฎหมายที่มีความสำคัญยิ่ง ในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศของเรา ซึ่งเราเองก็ทราบว่าเรามีปัญหามาพอสมควรพรบการศึกษาแห่งชาติเมื่อปี 2542 ก็เป็นฉบับที่ ใช้ผ่านมาถึง 22 ปี ท่านประธานครับ ผมเองให้ความสำคัญเรื่องของการจัดการอาชีวศึกษา ซึ่งท่านผู้มีเกียรติหลายท่าน ได้กล่าวถึงแต่ที่ผมอยากจะหยิบยกมา นำเสนอกราบเรียนเป็นข้อสังเกต เผื่อในชั้นของกรรมาธิการได้นำไปใช้ เบื้องต้น นะครับผมขออนุญาตกราบเรียนว่าในชั้นของการรับหลักการวาระหนึ่งนั้นโดยส่วนตัวผมเองนั้น ก็สามารถที่รับหลักการ ในร่างพรบฉบับนี้ได้ สิ่งที่ผมเองต้องถือว่า ดีใจนะครับ ในมาตราที่ 8 ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ของพรบฉบับนี้ เรื่องเป้าหมายในการที่จะให้ลูกหลานของเรา สู่การประกอบอาชีพ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ในการจัดการศึกษาในทุกระดับ ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการศึกษาสายสามัญหรือสายอาชีพสายอาชีวะ เป้าหมายสุดท้ายก็คือการประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียน แล้วก็ต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขด้วยซึ่งวันนี้ท่านนั่งรับฟังอยู่ การอาชีวศึกษาได้ถูกกำหนดเอาไว้ในมาตราที่ 71 นะครับ ให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่จะดำเนินการหรือจัดให้มีสถานศึกษาอาชีวศึกษา หรือสถานศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่น ที่ผมขออนุญาตใช้ คำว่าชื่ออย่างอื่นในที่นี้นะครับ ในประเทศของเรานั้นการอาชีวศึกษาจะมีความหลากหลายอย่างเช่นชื่อวิทยาลัยเกษตร วิทยาลัยเทคโนโลยีวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยการประมงวิทยาลัยสารพัดช่าง วิทยาลัยการต่อเรือวิทยาลัยบริหารธุรกิจการท่องเที่ยววิทยาลัยศิลปหัตถกรรมวิทยาลัยช่างทองหลวง ซึ่งวิทยาลัยเหล่านี้ จะเป็นวิทยาลัยเฉพาะทางเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องมา ถึงการบริหารจัดการอาชีวศึกษานั้น มีปัจจัยสำคัญสำคัญอยู่3เรื่อง นะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของครุภัณฑ์วัสดุ ที่ต้องให้เด็ก ทางสายอาชีวะได้มาฝึกมาปฏิบัติ แล้วจะเกิดความเชี่ยวชาญไปสู่การประกอบอาชีพ 2เรื่องของครู ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องมา ฝึก มาสอนเด็ก จะต้องเป็นผู้ชำนาญการพิเศษ เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่ผมกราบเรียนมาปัจจัย ที่กล่าวมา 2-3 เรื่อง นะครับก็จะเกี่ยวเนื่อง ในเรื่องของครุภัณฑ์วัสดุฝึก และก็ครูซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของอาชีวศึกษาณปัจจุบัน นะครับในร่างพรบฉบับนี้ก็ได้เอ่ยถึงซึ่งผมเองก็ต้องขอชื่นชมเอาไว้ด้วย ได้กล่าวเอาไว้นะครับ การจัดการอาชีวศึกษาตามวรรคหนึ่งต้องมุ่งเน้นให้เกิดทักษะและความชำนาญในการประกอบอาชีพ และต้องให้มีอุปกรณ์ในการฝึกทักษะและฝีมืออย่างพอเพียง ซึ่งตัวนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับการจัดงบประมาณ เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากกราบเรียนท่านประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเมื่อพรบฉบับนี้ ได้ผ่าน การบังคับใช้ ขอให้ท่านได้ไต่ตองถึงเรื่อง สักครู่นี้ในเรื่องการจัดงบประมาณให้เพียงพอซึ่งผมได้เคยอภิปรายครั้งหนึ่งใน ชั้นของการเสนอร่างพรบงบประมาณ และขณะเดียวกันในมาตราที่60ในมาตราที่72นะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมเองก็ยังสับสนอยู่ แล้วก็ได้หารือกับหลายๆท่าน ในมาตรา72ในการจัดการการศึกษาตามมาตรา71คือเรื่องอาชีวะเมื่อกี้นะครับจะกำหนดให้มีเป้าหมายเป็น3ระดับ อันได้แก่ระดับต้นระดับกลางและระดับสูง เพื่อให้สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียนและความต้องการของกำลังคนในประเทศก็ได้ และในการจัดการศึกษาในแต่ละระดับดังกล่าว ต้องส่งเสริมให้ผู้เรียน มีโอกาสฝึกปฏิบัติในสถานประกอบการหรือฝึกปฏิบัติจริงนอกเหนือจากการเรียนในสถานศึกษาให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติงานได้จริงตามความต้องการของผู้ประกอบการหรือผู้มีความสามารถในการเป็นผู้ประกอบการได้เองอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือในร่างพรบฉบับนี้ได้ความสำคัญในเรื่องการฝึกงานฝึกปฏิบัติกับสถานประกอบการ ที่ผมกราบเรียนว่าเพราะฉะนั้น ที่ต้องเกี่ยวเนื่องไปให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลจริงๆเมื่อพรบฉบับนี้ผ่านไปนะครับจะต้องมีกฎหมายในการที่จะสนับสนุนเรื่องระบบการเรียนการสอนทวิภาคีหรืออาจจะเป็นพรบการจัดการอาชีวศึกษาทวิภาคีนะครับเพราะว่าในฉบับนี้ให้ความสำคัญเรื่องของ สถานประกอบการ และอีกเรื่องหนึ่งในมาตรา 73 นะครับ ก็จะต้องมีการส่งเสริมสนับสนุนทางเรื่องของอาชีวศึกษา ผ่านทางสถานประกอบการครูบุคลากร และก็ที่ไปเกี่ยวเนื่องนะครับ ที่ผมอยากจะให้ข้อสังเกตต่อกันมาธิการเอาไว้ในมาตรา 35 ให้มีกฎหมายว่าด้วยการบริหารงานบุคคลทางด้านอาชีวศึกษา เนื่องจากว่าครูของอาชีวศึกษานั้นจะมีความแตกต่างจากครูพื้นฐานของเรา ดังนั้นถ้าหากว่าครูบาอาจารย์ของอาชีวศึกษาได้มีส่วนในการที่พัฒนาส่วนในการที่จะเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพของตัวเอง ก็จะสร้างขวัญกำลังใจ เพราะฉะนั้นผมกล่าวโดยสรุปว่าในร่างพรบฉบับนี้ในอนาคตจะต้องมีกฎหมายลูกตามขึ้นมานั้นไม่ต่ำกว่า 30 ฉบับ และในจำนวนนี้ผมฝากว่าในเรื่องของอาชีวศึกษาควรจะมีพรบในเรื่องของการกฎหมายว่าด้วยการบริหารบุคคลอาชีวศึกษา และก็กฎหมายในเรื่องของการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนครครับ